ศีลข้อสาม คือการเว้นจากการประพฤติผิดในกาม คือห้ามประพฤติผิดทางเพศ ห้ามประพฤติผิดประเวณี ในบุตรหลานของผู้อื่น แม้ลูกหลานเขาจะยังไม่มีคู่หรือว่ายังโสดอยู่ก็ตาม ห้ามประพฤติเป็นชู้ในคู่ครองสามีภรรยาผู้อื่น รวมถึงห้ามสำส่อนทางเพศ การกระทำใดๆ เมื่อกระทำแล้ว มีคนต้องได้รับความทุกข์ หรือเดือดร้อนจากผลที่เราได้กระทำ เรียกได้ว่าได้กระทำกรรมไม่ดีแล้ว ผลของการผิดศีลข้อที่สาม ต้องดูที่เจตนากับองค์ประกอบอื่นๆ ที่จะให้ผล เช่น บางการกระทำก็ไม่ได้ผิดศีลข้อสาม แต่ผลของการกระทำก็ยังคงมีอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้รับผลของกรรมนั้น ทุกวันนี้การนอกใจกันมีให้เห็นทั่วไป จนทำให้เห็นเป็นเรื่องการนอกใจเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ในทางพระพุทธศาสนา ศีลข้อสามการนอกใจนอกกาย เป็นการผิดศีลอย่างร้ายแรง แต่การจะถือว่าผิดศีลข้อสามนี้ ต้องเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์กันเท่านั้น ที่สำคัญต้องกระทำระหว่างเพศชายและเพศหญิงเท่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายชาย หรือผู้หญิงหญิง ไม่ถือว่าผิดศีลข้อสาม แต่ก็จะได้รับผลกรรมในส่วนอื่น ฉิมพลีนรก นรกขุมนี้คือนรกป่าไม้งิ้ว เป็นต้นงิ้วพิเศษไม่มีในมหานรก เต็มไปด้วยหนามแหลมคมเป็นกรด มีความยาวประมาณสิบหกองคุลี ลุกเป็นไฟอยู่ตลอดเวลา นรกขุมนี้เต็มไปด้วยสัตว์นรกทั้งชายหญิง นายนิรยบาลจะให้สัตว์นรกหญิงขึ้นไปรอบนต้นงิ้วก่อน จากนั้นก็จะใช้หอกแหลมเหลาทุบตีทิ่มแทง ให้สัตว์นรกชายปีนตามขึ้นไป แม้เลือดจะอาบร่างกาย ลื่นเลือดตัวเองเพียงใด ก็ยังบังคับให้ปีนป่ายต่อไป จนกว่าจะหมดกรรม สลับกันไปมาทั้งชายหญิง อยู่แบบนั้น ต่างฝ่ายต่างได้รับทุกขเวทนาทั้งคู่ ส่วนอีกาปากเหล็ก ทำหน้าที่ตรวจตา ลงโทษวิญญาณบาปในนรก โดยจะทำการบินโฉบลงมาใช้ปีกตี และใช้ปากเหล็กไล่จิกฉีกเนื้อด้วยกรงเล็บของเหล่าคนบาปในขณะที่กำลังปีนต้นงิ้ว เป็นอาหารจนร่างกายขาดวิ่น วิญญาณบาปได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัส พลัดตกลงมาถูกหอกของผู้คุมที่อยู่ด้านล่าง หรือฝูงหมาสุนัขรุมกัดกินเป็นอาหาร บาปกรรมที่ได้ทำร้ายชีวิตผู้อื่นให้ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ทางกายทางใจ ทำให้ผู้อื่นเสียใจเสียน้ำตา ไม่ใช่แค่นั้น บางคนอาจถึงขั้นทำร้ายให้ครอบครัวคนอื่นแตกแยก แย่งของรักของคนอื่น โดยไม่นึกถึงผลกรรมที่ได้สร้าง เพราะว่ากิเลสบังตา ถึงจะรักแค่ไหน ผูกพันเพียงไหน เมื่อเขามีคนรักอยู่แล้ว ก็ควรที่จะหักห้ามใจของตนเองให้ได้ ขนาดตัวเรายังทุกข์ใจ นับประสาอะไรกับครอบครัวคนอื่นจะไม่ทุกข์ใจ อย่าคิดทำร้ายคนอื่นเลย เพราะมันจะเป็นบาปเป็นกรรม หนักหนาสาหัสมาก